ขอแค่หนึ่งคำในใจ
กลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับจากสนามมวยลุมพินีกับ LWC Super Champ นั่นเองนะครับและวันนี้คู่แรกของรายการรับรองว่าเดือดแน่ๆและสวยแซ่บเดือดแน่นอนนั่นเองครับในพิกัด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์นั่นเองนะครับวันนี้เป็นการปะทะกันระหว่างยุโรปเจอกับอเมริกันเชื้อสายเอเชียนะครับเอาละครับไม่เป็นการเสียเวลาก่อนอื่นนะครับใครที่ชกมันดูเดือดครับมีรางวัล Fight of the Night คู่มวยดูเดือดนะครับและ Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยมสนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณนะครับ This is the first bout of tonight France take on ยู เอส เอ ขอเสียงปรบมือต้อนรับมุมน้ำเงินจากประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับนักชกวัย สามสิบหก ปี Ladies and gentlemen, please welcome the blue corner from ยู เอส เอ ชายงานเล่ นักชกเชื้อสายอเมริกันและเวียดนามครับสถิติการชกมา ยี่สิบสาม ไฟต์ชนะถึง สิบสี่ ไฟต์ด้วยกันวันนี้จะแจ้งเกิดบนเวทีครั้งนี้ได้หรือไม่ครับนักมวยจากประเทศฝรั่งเศสเป็นผู้ที่ให้คำตอบนั่นเองนะครับ Ladies and gentlemen, please welcome the red corner from France, Cindy Sylvester. โอ้โห นี่นี่มาบอกเลยครับมันแน่นอนครับ สามสิบ กับ สามสิบหก ปีครับและสำหรับผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับแพรพลอยเดชชินบัญชรครับ
สวัสดีครับ สถานีโทรทัศน์ช่อง แปด King of Fighting Sport นำท่านผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดศึก LWC Super Champ ประจำเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อยู่กับผมมนุษย์คงประดิษฐ์และคุณแบนท่าพระเดชาคูรัตนเวชครับ
สวัสดีครับแฟนมวยที่รักทุกท่านครับ วันนี้ต้องถือว่าสิ้นสุดการรอคอยนะครับ เพราะว่าการถ่ายทอดสดในวันนี้จะมีมวยรอบให้ได้ชิงกันนะฮะถึงสองรอบด้วยกัน แต่ก่อนที่จะไปถึงมวยรอบนะฮะวันนี้เราเปิดหัวด้วยคู่ของมวยหญิงกันก่อนครับ เป็นมวยหญิงสามยก ฝ่ายแดงที่ไหว้ครูอยู่ในขณะนี้ครับซินดี้ซิลเวสแตร์ครับนักชกจากประเทศฝรั่งเศส เจอกับไทงันเลนะครับ นักชก สหรัฐอเมริกาครับในเวทหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ครับ
คู่นี้ถือว่าเป็นมวยพันบูทั้งคู่นะครับ มาดูประวัติของซินดี้ซิลเวสเตรนะครับวัย สามสิบ ปีนะครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรนี่ถือว่าเป็นมวยพันดุพันแกร่งพันบุกอีกคนหนึ่งเลยนะครับส่วนไทหงานเลนี่เป็นนักชกอเมริกันเชื้อสายเวียดนามนะครับวัย สามสิบหก ปีนะครับแต่ว่าร่างกายนี่ถือว่ายังเปรี้ยยังฟิตนะครับส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เซนติเมตรชนะมา สิบสี่ แพ้ เก้า ครั้งนะครับก็ถือว่าวันนี้ถูกคู่ครับคุณแบนครับ
นั่น นั่นแหละครับ ก่อนหน้าที่จะทำการแข่งขันครับได้มีโอกาสไปพูดคุยกับไทยงานเลครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนเวียดนามนะครับแต่ว่าไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับที่แคลิฟอร์เนียนานถึง ยี่สิบแปด ปีด้วยกัน
โอ้โห
นะฮะแล้วก็ไปฝึกมวยเนี่ยชื่นชอบในเรื่องราวของศิลปะมวยไทยนะครับก็ฝึกฝนมาอย่างเรียกว่าอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับในขณะที่ซินดี้ซิลเวสเตรครับ
ครับ ครับ
คนนี้ก็มาจากกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับแล้วก็มาทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่าย ที เอฟ ซี มวยไทยที่ซอย เอ แบค บางนานี่เองนะครับ ซึ่งก็ทางทีมงานก็บอกว่าโอ้โหในช่วงนี้เทรนในการฝึกมวยนี่นะเขาบอกว่าผู้หญิงนี่โอ้โหมาฝึกมวยไทยเพียบเลยครับมรุต
ก็ถือว่าโอ้โหเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจนะครับฝึกเป็นกีฬาก็ได้นะครับหรือว่านำมาประกอบอาชีพก็ได้นะครับวันนี้นะครับทุกคู่นะครับยังได้ลุ้นรางวัลพิเศษ Fight of the Night คู่มวยดุเดือดและ Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ด้วยนะครับสนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ
เอาละครับ มวยเนี่ยจะทำการแข่งขันกันเพียงแค่สามยกนะครับท่านผู้ชมครับซึ่งก่อนหน้าทำการแข่งขันนั้นทางตัวแทนกรรมการนะครับ อาจารย์อนุชาทรัพย์สมบูรณ์ครับได้มีการเรียกนักมวยทุกคนนะครับที่ทำการแข่งขันในรายการนี้รวมถึงพี่เลี้ยงมาฟังเรื่องของกฎกติกามารยาทครับว่าชกอย่างไรถึงจะได้คะแนนครับ
ต้องเปิดเกมบุกแบบนี้เลยครับโอ้โหใส่กันเลยครับซินดี้เดินเข้าไปครับไทยหงานเลถีบยันไว้แข่งซ้ายไป แหมประเภทรถถังชนกันเลยครับคู่นี้หมาวงในครับป้ายหน้าตีแหมสงครามวงในครับระเบิดขึ้นตั้งแต่ต้นยกเลยครับ
นั่นแหละครับเขาบอกว่านักมวยที่ขยันในการออกอาวุธครับต้องทำให้ได้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเดินเข้าไปรับอาวุธอย่างเดียวแบบนี้นี่แม่ก็แพ้ได้เหมือนกันนะครับเดินก็จริงนะฮะแต่ว่าต้องทำให้ได้ด้วย
แหมตอนนี้ครับวงในพยายามตีโอ้โหเข่าซ้ายครับแต่ว่าไทยงานเลนี่ก็มีหมัดที่น่ากลัวครับเหวี่ยงออกมา เตะเข้าไปครับพับนอกเดินลุยตั้งแต่ยกแรกครับแบบนี้ถูกต้องครับพี่แบนครับ
ต้องอย่างนั้น
สามยกครับ
ต้องอย่างนั้นนะครับไทยงานเลยนี่ก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายแฟร์เทคที่พัทยาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับดูครับดูหน่วยก้านดูกล้ามแขนนะฮะโอ้โหไม่ธรรมดาครับเรียกว่าสูสีกับซินดี้เลยฮะ
เดินบุกเข้าไปครับไทยงานเลแหมตอนนี้ตั้งหลักได้แล้วครับแหมแฟร์เทคนี่ถือว่าน้ำเลี้ยงดีครับ เป็นค่ายใหญ่นะครับอยู่ที่พัทยาชลบุรี นักมวยนี่ถือว่าแข็งแกร่งเลยครับ ฝึกซ้อมที่นี่ในขณะที่ซินดี้นี่ก็ถือว่าเก๋าเก๋าเลยครับเป็นมวยที่ต่อยมานานรู้นะครับมวยสามยกต่อยยังไงครับ
นั่นแหละครับ บดไปเรื่อยเบียดไปเรื่อยนะฮะ ประสบการณ์ในการผ่านไฟนะฮะทางด้านของซินดี้ สี่สิบแปด ไฟชนะ สามสิบสอง แพ้ สิบห้า แล้วก็เสมอ หนึ่ง ในขณะที่ไทยงานเลครับ ยี่สิบสาม ไฟชนะ สิบสี่ แพ้ เก้า ครับท่านผู้ชม
ก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับอยู่บนเวทีนะครับเจอกันสองคนบนเวทีครับ การแก้ไขปัญหาอยู่ที่ไหวพริบอยู่ที่ทักษะแต่ละคนครับโอ้โหมาแล้วครับหมัดวงในรวบมาตี ยังตีไม่ได้นะครับไทยงานเล ยังดูเหมือนว่ายังเก้ๆกังๆอยู่ครับ
อืม กรรมการไทยพอแยกออกมาครับเดินเข้าหาครับไทยงานเล นะครับ
ซินดี้นี่ถือว่าเคยต่อยกับเพชรจีจ้ามาแล้วนะครับแหมถึงแม้จะแพ้แต่ก็ได้ประสบการณ์ครับสู้กับเพชรจีจ้าได้อย่างสนุกครับ
อือหือ
โอ้โหถีบซ้ายครับแม่ลูกนี้มีเสียหลักครับตามเข้าไปแล้วครับไทยงานเลหมัดมาแล้วโอ้โหแต่ว่าวงในครับสวนมาเจ็บๆครับซินดี้
โอ้โหจังหวะแทงสวนเมื่อสักครู่นี้ของซินดี้นี่เต็มพุงของไทยงานเล โอ้โหอ้าวนะฮะจะเข้าไปจัดการซะหน่อยแหมแต่ว่าโดนแทงสวนมาแบบนี้ต้องคิดให้ดีครับไทยงานเลย
มีคลำหน้านะครับยังไม่โดนอะไรนะครับไทยงานเลครับยังไม่แตกโอ้โหลูกนี้ถีบคืนครับ มอนยันหลักใส่กันแหล่เลยครับตั้งแต่ยกแรกครับเอาโดนหมัดซ้ายครับ ซินดี้ไม่สะเทือนโอ้โหมีงัดศอกไปอีกแล้วจะแตกไม่แตกครับวันนี้โอ้โหดูเหมือนว่าไทยงานเลจะมีเลือดมาแล้วครับพี่แบนครับ
มาแล้วใช่ไหมมาแล้วใช่ไหม มาชกมวยในรายการนี้เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งสุภาพสตรีหรือผู้หญิงเนี่ยนะฮะจะมาห่วงสวยนี่ไม่ได้เลยนะ
ที่ตาขวาครับแหมมีเลือดออกมาแล้วครับแต่ว่าตอนนี้ที่มุมกล้องยังไม่เห็นนะครับที่สนามนี่มาแล้วครับโอ้โหเลือดแดงฉานเลยครับผ่านยกแรกพักกันสักครู่ครับ ผ่านยกแรกไปแล้วนะครับวันจันทร์นี่วันคริสต์มาสใช่ไหมพี่แบน
ใช่แล้วครับ
คริสต์มาสสีแดงก็ต้องหมายถึงเลือดนี่แหละครับมาแล้วครับเลือดของไทยงานเลยครับ
โอ้โห มานะโอ้ยี่สิบห้านี่วันคริสต์มาสนะฮะวันที่ยี่สิบหกนี่เขาบอกว่าเป็น Boxing Day นะฮะวันแกะกล่องของขวัญแต่ว่าวันนี้มีแจกของขวัญนะฮะหมัดเท้าเข่าศอกแจกก่อนเลย
แล้วก็แตกไปเลยนะครับไทยงานเลยครับต้องมาดูนะครับว่าลูกไหนโอ้ลูกนี้ลื่นครับซินดี้ นี่ครับลูกนี้พูนภูพันกันอยู่ครับ
อือหือ
ไปงัดเขาก่อนนะครับ แต่ตัวเองแตกครับนี่ครับป้ายเลือดเลยครับ อ่ะมาดูกันต่อมาชมกันต่อครับคู่แรกวันนี้ครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ครับซินดี้ซิลเวสเตรกับไทยงานเล
อือหือนี่ครับบริเวณคิ้วขวาของทางด้านชัยงานเลโปะวัสลินออกมานี่แม่ ขาวเลยฮะคิ้วขาวเลย เอาละครับ
โอ้โหลุยกันต่อเลยครับ โอ้โหบัดขวาสวยครับไทยงานเลชิงจังหวะลุยก่อนเลย เอาทีบซ้ายโอ้ตอนนี้ครับแลกเป็นแลกครับลุยเป็นลุยแล้ว โอ้แลกกันผู้ทุกผู้พันครับ
เกม
โอ้โห
โอ้โหอ้าวตอนนี้เกมเปิดเต็มตัวแล้วนะครับสถานการณ์ในช่วงของยกที่สอง โอ้โหครับเดินเข้าหากับไทยงานเลยอือหือว่า ต่อยซ้ายต่อยขวาบุกแหลกเลยครับไทยงานเลยหลังจากที่มีแผลแตกในช่วงของยกที่หนึ่ง
แม่ต้องบอกว่าบ้าเลือดเลยครับไทยงานเลยครับเดินบุกเดินลุยเข้าใส่แต่ว่าซินดี้นี่พยายามตั้งศอกไว้นะครับ แต่กรรมการผู้ห้ามบนเวทีก็น้องแพรพลอยครับ กรรมการแพรพลอยขวาท่อนซุง
นั่นแหละครับ เกาะเกาะแล้วไงเกาะแล้วตีได้ไหมครับซินดี้เกาะแล้วต้องกระทุ้งอ้าวดันออกมา เดินกดดันคู่ต่อสู้เหมือนเดิมครับไทยงานเลย
แข้งขวาของซินดี้ครับ ตอนนี้ลืมความเจ็บลืมความปวดไปสิ้นเลยครับไทยงานเลย แหมลุยตอนแรกนี่ต้องออกมาผ่อนแล้วครับใช้แรงเยอะครับ ต้องบริหารร่างกายให้ดีๆครับมวยต่อยกันสามยกแล้วก็ต่อยแบบไม่พักแบบนี้โอ้โหฮุกซ้ายครับเข้าหน้ากอดไว้ยังไงรัดมาตีไหมโอ้โหยกกำแพงกั้นเลยครับซินดี้
อืม ถือว่าทำได้ดีครับในการป้องกันตัวของซินดี้เมื่อสักครู่นี้นะครับจังหวะตั้งกำแพงหน้าศอกมาอีกแล้วครับศอกซินดี้นี่ถือว่าโอ้โหไทยงานเลยต้องระวังให้ดีครับเพราะว่าเปิดแผลแรกไปแล้วครับดีไม่ดีแผลสองอาจจะตามมา
คุณหมอบอกว่าวันนี้ครับเข็มกับได้เอามาเพียบครับฟันเข้าไปครับ เอาแตกให้เยอะๆครับ อ้าวรวบมาครับตีไหมรัดมาตีต่างคนต่างตีครับ อ้าวออกไปผ่อนกันแป๊บหนึ่งเอาโอ้ยงัดอีกแล้วครับซินดี้โอ้โห แม่งัดทั้งงัดทั้งงัดจริงๆครับ
โอ้โห
อ้าวไต่ขวาเข้าไปครับ แม่เริ่มเริ่มจะตื้อเริ่มจะอื้อหรือเปล่าครับไทยงานเลย
เอานะชกไปโดยต้องคิดไปด้วยครับว่าคู่ต่อสู้ตั้งศอกมาแบบนี้เราจะแก้อย่างไรดีครับเอาปาดเมื่อสักครู่นี้ปาดดูจะมีแผลอีกหนึ่งหรือเปล่า โอ้โหครับหัวใจนี่ทำด้วยอะไรครับไทยงานเลยโดนไปเยอะนะครับแต่ว่ายังเป็นฝ่ายเดินเข้าหา
อ้าวเริ่มนิ่งครับเริ่มนิ่งหน้าตาแดงนี่ไม่ใช่เขินไม่ได้อายนะครับเลือดทั้งนั้นแล้วครับไทยงานเลยแข้งขวาไปครับโดนเยอะๆเริ่มจะหยุดแล้วครับไทยงานเลยโอ้กองเชียร์ตอนนี้ครับมุมแดงนี่เต้นดึงดังดึงดังเลยครับสะใจแล้วครับมาตามจังหวะแล้วครับอาวุธของซินดี้หวดล่างอีกครับ
โอ้นี่นะครับถือว่าชกได้ตามแผนที่วางเอาไว้เลยครับซินดี้นะมีล่างมีบนนะครับบนนี่ก็มีศอกล่างนี่ก็เตะเจาะยางหันเข้าไป
โอ้ออกอาวุธนี้แทบจะไม่สงสารผู้บรรยายเลยครับไม่ให้พักไม่ให้ผ่อนกันเลยครับออกกันเข้ามาฟันกันเข้าไปฟันอีกพักอีก โอ้ต้องโตบ้างครับไทยงานเลยโอ้ตอนนี้ครับตาขวานี่แดงฉ่ำไปด้วยเลือดนะครับ
โอ้โหนี่นี่เพียงแค่คู่เปิดหัวเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับใส่กันมันหยดติ๋งขนาดนี้มีโอกาสที่จะลุ้นเป็นคู่มวยดุเดือดได้หรือเปล่า
แหมถ้าได้ก็สบายเลยครับรับไปคนละ ห้าพัน นะครับอ้าวพักกันสักครู่ครับ กลับมาที่สนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทรานะครับสองยกผ่านไปนี่ไม่ได้โกรธไม่ได้เคืองกันนะครับแต่ว่าการออกอาวุธนี่ถือว่าออกเป็นแบบรูปเกมกีฬาครับโอ้โหไม่ทราบว่ากี่แผลแล้วครับไทยหานเลยครับ
โอ้โห
ไปดูภาพช้ากันครับ
เนี่ยนะฮะภาพช้าในช่วงยกที่สองที่ผ่านพ้นมาเมื่อสักครู่นี้นะครับสังเกตให้เห็นนะครับว่าไทยงานเลพยายามที่จะเดินเปิดเกมเข้าหาแต่ว่าซินดี้ตั้งศอกรอไว้เลยฮะมาดินะขอให้มาดินะ โอ้โหเชื่อเหลือเกินว่าตอนนี้แผลที่สองมาแล้วนะครับทางทีมงานพี่เลี้ยงในช่วงของพักยกนั้นเตรียมวัสลินเอาไว้แล้วครับ
ยกสุดท้ายนะครับ อ่ะแตะนวมกันหน่อยครับก่อนที่จะรมรันพันตูกันอีกสามนาทีสุดท้ายครับ ลุ้นเชียร์กันครับแหมกองเชียร์น่าจะสนุกทั้งคู่ครับ ทั้งซินดี้ซิลเวสเตรแล้วก็ไทยงานเลครับประกบในครับตียังมีแรงเหวี่ยงครับไทยงานเลแรงต้นน้ำดีเหลือเกินแต่ว่าซินดี้ก็ไม่ยอมครับผลักยังไงก็ไม่ลงครับ
งานแล้วครับ โอ้โหนะฮะสถานการณ์ถึงตอนนี้เชื่อเหลือเกินนะครับว่าทางทีมงานพี่เลี้ยงของไทยงานเล่ทั้งปลุกทั้งปลอบทั้งกระตุ้นนะครับที่จะให้ไทยงานเล่ฮึดไปครั้งโอ้โห้โดนหมัดเข้าไปครับหน้าหงายเลย
โอ ย แหมเจ็บไม่เจ็บครับเจออัปเปอร์คัตเข้าไปครับแล้วก็ต่อยแม่นซะด้วยนะครับซินดี้ซิลเวสเตรครับ ดูครับต่อยบนเตะล่าง อ่าต้องฮึดหน่อยครับไทยงานเลยครับต้องฮึดหน่อยครับเวลายังพอมีครับสองนาทีเศษๆโอ้โหแต่ว่าตอนนี้ แกเลือกต่อยเลือกเตะแล้วครับซินดี้ครับไม่ยอมให้เข้าใกล้นะครับ
อืม แต่ก็ชกไปบริหารเรื่องของพละกำลังด้วยนะครับ จะไปเปิดเกมบู๊ตลอดสามยกนี่แหมมันก็ดูกระไรอยู่ถ้าว่าถ้าแรงไม่ดี อ้าวยังเดินเข้าหาครับไทยงานเลย เกาะเกาะแล้วครับซินดี้เกาะแล้วก็ทุ้งเข้าไป
แหมเหมือนจะไม่ชอบวงในนะครับสลัดหนีเลยครับไทยงานเล ก็พยายามอยู่วงนอกเลยครับใช้หมัดแย็บแล้วก็แข้งซ้ายครับ ไทยงานเลอยากได้ลูกเสือก็ต้องบุกเข้ามาหาถ้ำเสือครับอ้าวฮุกซ้ายครับ อะไรก็ยังเป็นไปได้นะครับมวยสามยกครับอยู่ที่ความฮึดอยู่ที่ความฟิตอยู่ที่จิตใจของนักกีฬาครับ
อืม นี่นะครับ อะไรมันก็ไม่แน่ครับอย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปนะครับท่านผู้ชมครับ เวลานี่ยังพอมีเหลืออีกนาทีเศษๆครับอะไรก็เกิดขึ้นได้อ้าวดึงตัวหลบได้ทันครับไทยงานเลย
โอ้งัดศอกเลยนะครับซินดี้ครับโอ้กระจิกกระจายก็จะเปิดให้ แม่กี่แผลไม่ทราบเลยครับ พอบอกว่าคุณหมอเอาเข็มได้มาเยอะนี่ก็ฟันแหลกเลยครับ
โอ้โหนี่เพียงแค่คู่แรกเท่านั้นครับแพทย์สนามของลุมพินีนี่ได้ทำงานเลยครับ
โอ้ช้าลงไปแล้วครับไทยงานเลยเริ่มจะจังหวะขาดไปแล้วครับโอ้โห เจอเตะกินป่าไปฟรีๆทีนึงครับ รอตั้งรับแล้วครับซินดี้ กอดมาตี วงในครับ ต้องเด้งตัวหนีออกไปครับไทยงานเลยครับ
นี่นะฮะ แต่ก็สังเกตให้ดีนะครับว่าเลือดของไทยงานเลที่ไหลออกมาเนี่ยตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับทางทีมงานพี่เลี้ยงคัดเลือดเรียบร้อย
แต่กลัวศอกของซินดี้จะไปเปิดบาดแผลใหม่สิครับ
นั่นน่ะสิ อ้าวมาแล้วครับโอ้โหซินดี้โหลงมาโหลงแหมตีแหมตีไม่ได้กรรมการแยกออกมา
โอ้โหถือว่าพละกำลังนี่สุดยอดเลยครับทั้งคู่นะครับ เปิดเกมบุกตั้งแต่นาทีแรกของยกแรกนะครับจนถึงตอนนี้ยังไม่ยอมหยุดกันครับ ใส่กันต่อลุยกันต่อครับซินดี้เดินเข้ามาโอ้โหแข้งขวาโดนเต็มๆครับ ได้แล้วก็ฉากออกไปงัดอีกแล้ว โอ้ยถีบซ้ายครับจะเข้ายังไงครับไทยงานเลย
<laughs> โอ้โห อ่ะ พยายามที่จะออกอาวุธตอบโต้เหมือนกันครับไทยงานเลแต่ว่าเรี่ยวแรงนั้นเหลือน้อยลงไปทุกที เกาะในแบบนี้ครับกรรมการแพรพลอยแยกออกมา ครบยกแล้วครับ
โอ้โหสวมกอดกันเลยครับแม่น่ารักจริงๆครับนี่ครับน้ำใจนักกีฬาสปิริตนักกีฬาครับจบแล้วก็เป็นเพื่อนเป็นเกลอกันครับไปดูไฮไลท์ยกที่แล้วครับโอ้ก็ถือว่าออกอาวุธได้สนุกนะครับนี่ครับอัปเปอร์คัตขวานี่ทีมงานนี่เฮตึมเลยครับ
อืม
โดนไปเต็มๆแต่ว่ายังไม่เป็นไรนะครับ
ครับ
ใจสู้จริงๆ
แต่ที่แน่ๆนี่สองแผลแน่นอนครับสำหรับทางด้านของไทยงานเลทั้งคิ้วซ้ายคิ้วขวาเลยครับโดนศอกเข้าไป
โอ้โหดูสิครับขวาเต็มหน้าท้องครับ เดี๋ยวตอนนี้รอผลการแข่งขันสักครู่หนึ่งนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับคุณเอ็มเลยครับ
สุดยอดขอเสียงปรบมือหน่อยแล้วโอ้โหใครบอกว่ามวยหญิงเป็นรองมวยชายแต่อย่างที่เราเห็นนะครับดวลเดือดทั้งสามยศและผลการตัดสินอยู่ในมือผมแล้วเรียบร้อยครับ The winner by unanimous decision goes to Red Corner ยินดีด้วยนะครับสำหรับผู้ชนะนะครับมุมแดงซินดี้ซิลเวสเตอร์ครับจากฝรั่งเศส